มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว คันไหนคันไหน ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปลาขยงครับกินเงียบๆครับสุดยอดครับ โอ้ใสสวยครับ ปลากระสูบครับ มาครับท่านผู้ชมครับตัวแรกวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักตกปลาที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เจอกันเช่นเคยครับกับช่องอนันต์ Channel Fishing Thailand ช่องที่จะพาท่านผู้ชมเพลิดเพลินไปกับการตกปลา วันนี้ผมก็มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาออกหมายตกปลาที่คลองท่าลาดนะครับวันนี้ก็เอาเบ็ดมาทั้งหมด5คันนะครับเป็นคัน8ฟุตครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศโดยรวมของหมายนี้ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศ โดยรวมของหมายนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็จะมีต้นไม้ครับ วันนี้เราก็อยู่ใต้ร่มไม้ทั้งวันครับวันนี้ น่าจะไม่ร้อนแดดครับ ชิวๆครับวันนี้ลมเย็นสบายครับ เอ๊ะมาแล้ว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 เดี๋ยวไปหนึ่งนะครับ ไปหนึ่งนะครับมาแล้ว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 กดแล้ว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  กดแล้ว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 นี่นี่มาแล้ว ปลาอะไรไม่รู้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มาทั้งกิ่งและกิ่งไม้ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกวันนี้ สวยครับ ปากกาครับ แต้มแรกแหกหมานครับ โอ้สุดยอดแล้วครับวันนี้ หมายนี้เอาเรื่องครับ ลงเบ็ดไม่ถึง15นาทีครับ จัดมาแล้วหนึ่งแต้มครับ เป็นปลากาครับ ไซส์ประมาณสัก5 ขีด สวยๆครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาไหม โอ้ มาแล้ว โอ้ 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 สุดยอดครับ ปากกาครับ โอ้ โอ้ มาทีละสองครับ มาได้ยังไงเนี่ย เอ้ย โอ้ย เข้าทีละสองตัวเลยครับ ปากกาครับ หมายนี้มันจะเกินไปแล้ว อู้ สุดยอด สองตัว สวยๆครับ อู้ กระดิ่งลงน้ำเลยเมื่อกี้ อุ้ย สวยๆครับ สามตัวแล้วครับวันนี้ ปากกาสามตัวแล้ว นี่ นี่ เอาอีกแล้ว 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 หาก่อน อยู่ อยู่ โอ้ย ปลากระมังครับ โอ้โห กินเลี้ยงเลยครับ กินเลี้ยงเลยครับ มา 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 อย่าไปครับ โอ้ สามแต้มแล้วเมื่อกี้ครับ รัวๆครับวันนี้ มาละ เข้าอยู่ครับ สวัสดีครับ
FC ครับ
อ๋อ เหรอครับ
จำเห็นเมื่อวานนี้ได้ไอ้อะไรนะครับ
ปากกาเหรอครับ
ปากกาตรงนู้นเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับ ตรงไอ้สะพานนะครับ น้ำตกปลาเหมือนกันเหรอครับ
ตกปลาครับ
อ๋อ เพิ่งลงเบ็ดได้ประมาณ 20 กว่านาที
ครับ
ตกด้วยกันไหมครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในด้วย
อ๋อ ครับ ครับ ถ้าไม่มีก็ลงนู้นก็ได้ครับ ข้างๆกันเนี่ย ครับผม เมื่อกี้ก็มีน้านักตกปลานะครับ FC อนันต์ Channel ครับ เข้ามาทักทายครับ โอเคครับ น้าแกก็เข้าไปหมายในครับ หมายกอไผ่ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ คันนี้ครับ คันนี้ เดี๋ยวนะ ตั้งกล้องก่อน นี่ ตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวนะ มา คันแรกคันแรกคันแรกไป เอาละ มาแล้วปลาตะเพียนใหญ่ โอ้ สุดยอดครับ แนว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  มาแล้ว โอ้ นี่ ใหญ่ ใหญ่จัด ยังปั้นเหยื่อไม่เสร็จเลยครับมาอีกแล้ว ตะเพียนครับ ยอด ยอด มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ปลาขยงครับกินเงียบๆครับ โอ้โดนหลัง กินเงียบๆครับผม โอเคครับมันๆครับ ขยงไปข้าว สวยครับ สวยครับ ปลาขยง ขยงไปข้าว โอ้ ปลากระสูบครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลากระสูบครับ โดนปลากระสูบเฉยเลย นี่ อีหยะ โดนปลากระสูบเฉย สวยๆครับ มาครับ เรื่อยๆครับวันนี้ มาแล้ว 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 คันไหน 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 อ๋อ เฮ้ย นี่ นี่ โดนละ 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 แป๊บนึง โดนอยู่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ปรับกล้องก่อน ปรับกล้องก่อน อยู่ อยู่ โอ้ อยู่ อยู่ ปลาอะไร โอ้ ปลาอะไร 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 อุ้ย ปลากาอีกแล้ว ปลากา ปลากาอีกแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องเอาฝั่งนี้ เดี๋ยว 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 ต้องเอามาฝั่งนี้นะ เฮ้ย ปลากาอีกแล้ว แป๊บนึง แป๊บนึง มา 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 ลากขึ้นมานี่เลย มา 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 ไปเลย มาแล้ว โอ้ ปลากาครับ ปลาการอบบ่ายครับ นี่ ไซส์สวยๆครับ ปลากาคลองท่าลาด สวยๆครับ ตัวใหญ่อยู่ นี่ ปลากาครับ ลักษณะปลากาเวลากินเหยื่อครับ จะโดนที่จมูกนะครับ นี่ครับ จะโดนจมูกครับนี่ นี่ โดนจมูก สงสัยดูดกิน โอ้ ไซส์สวยครับ ปลากาคลองท่าลาดก็ตัวประมาณนี้ครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนปลาเขื่อน ปลาเขื่อนก็จะหลายโล ส่วนคลองท่าลาดก็ตัวเท่านี้ก็ถือว่า กำลังสวยครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วตอนนี้ครับ มา ฝนก็เหมือนจะตกแล้วครับนี่ โอเค ไป ขออนุญาตเก็บปลาแป๊บนึงครับ เฮ้ย เมื่อกี้นั่งอยู่ข้างบนนะครับเมื่อกี้ ข้างล่างลมไม่ถึง ร้อน มา เก็บปลาครับ สวยๆ วันนี้ปลากาหลายตัวเลยนะ หมายนี้ปลากาเยอะครับ อุ้ย ไปแล้ว โอ้ ลงน้ำครับ ลงกระชังครับ ไม่ได้หลุด อ้าว ไป สวยๆครับ รอบบ่าย มา เปลี่ยนเหยื่อไปเมื่อกี้ครับ นี่ครับ เหยื่อยังไม่หมดเลย โดนละ ผมตีลงไปกลางๆนี่ครับ ไป ตีลงกลางๆอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ร้อนมากครับท่านผู้ชมครับ ร้อนอบอ้าวครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะครับ บ่าย 2 โมงตรงครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ ตรงนู้นครับ ลมมันเย็นดีครับข้างบน ลมมันผ่านครับ ไป เดี๋ยวไปนั่งรอปลาตรงนู้นดีกว่า ข้างล่างลมไม่ผ่าน มันร้อน ไป อุปสรรคก็จะ ยากเลยนะครับวันนี้ นี่ นี่ นั่งตรงนี้แล้ววันนี้ นั่งรอตรงนี้ ตรงนี้มันลมมันผ่านดี ตรงนู้นก็จะเป็นถนนนะครับ ถนน 331 ครับ ซ้ายมือก็จะไปเขาหินซ้อนครับ ไปทางขวามือก็จะไปทางอำเภอแปลงยาวครับ นั่งก่อนครับ ดูเชิงตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราได้ยินเสียงกระดิ่งเราค่อยเดินลงไป ไป ลงกันต่อครับ อีก 1 ชั่วโมงครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมง 10 นาทีครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มมาครับ ฝั่งนู้นครับ ครึ้มเหมือนฝนจะตกครับ ได้ยินเสียงฟ้าร้องด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ไหวครับ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวเปียกครับ นู่นครับ รถจอดตรงนู้น มันไกลครับ เดี๋ยวรถออกไม่ได้ครับ เส้นทางเราค่อนข้างลำบากวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปเก็บเบ็ดกันครับ เก็บเบ็ดกันดีกว่า มา เดี๋ยวฝนตก ออกไม่ได้ ไป วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ สรุปผลงานวันนี้ก็ได้หลายตัวอยู่ครับ หมายนี้ก็ถือว่าเป็นหมายที่ปลาเข้าดี พอสมควรนะครับ โอ้ นั่ง 2-3 ชั่วโมงก็ได้ประมาณสัก 10 กว่าตัวอยู่ ปกติอนันต์ ชาแนลจะไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ครับ <laughs> ส่วนมากก็ประมาณสักสี่ห้าตัว อ่ะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยกินนะครับ ฝั่งนี้ปลาไม่ค่อยเข้าครับ ถ้าท่านผู้ชมมาก็มาลงฝั่งนี้ครับ ฝั่งทางนี้ปลาจะเข้าดีนะครับ ปลากาจะกินอยู่โซนนี้ กลางๆนี่แหละ ตรงนี้แหละ ตีลงไปตรงนี้แหละ ปลากากินแน่ๆ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมวันนี้ครับ ผลงานปลารวมวันนี้ นี่ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ โอ้ ก็ประมาณ 10 กว่าตัวอยู่นะครับ ปลากาห้าตัว นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวครับ ปลากาห้าตัวครับ โอ้ สวยๆครับ ปลาตะเพียนหนึ่งตัวครับ ปลากะมังหนึ่งตัว ปลาแขยงใบข้าวหนึ่งตัว แล้วก็ปลากระสูบหนึ่งตัวครับ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ กับหมายใหม่ครับ นี่ครับ สุดยอดกับหมายนี้ครับ มา ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมจนถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องอนันต์ ชาแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจในการหาไม้ตกปลาใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ สำหรับวันนี้ช่องอนันต์ ชาแนลก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ได้ประมาณสัก 2 โลกว่าๆครับ 11 ตัวครับ